อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองตัวจริงเสียงจริงนะครับ ว่าจะมาเมื่อวานไม่ได้มานะครับผิดสัญญาเนี่ยนักบิด ที่แท้ทรู นะครับ มาแทนวันนี้มาก่อนค่อยไปเล่นสล็อตในช่อง โคตรหยองนะครับผมอ่ะโอเค พร้อมแล้วลุยนะวิเปิดมานี่น้ำเงินไป2นะเราไม่ได้เล่นนะผู้ชมนะเราโนคอมนะครับก็เล่นซูเปอร์ซิกได้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ โอ้ยเฮีย player อีกแล้วว่ะ เอ้ยมัน player 2ตัดแดง1 player 2แบบนี้ all in ได้เท่าไหร่นะครับ 10,000ผมมาแบบแป๊บเดียวนะผู้ชมนะถ้าเล่นทุบโต๊ะ ชัวร์ท่านผู้ชมมันตัดแน่นอนนะ จะเชื่อ ตัวเองหรือจะเชื่อเซียนหยองนะครับผมคิดเอาเองแล้วกันครับ นี่ไง ขนาดคูณ12ยังขึ้นฝั่งนั่นไงเปิดมา9โอ้โหไม่อยากจะคุย พอก่อนเบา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  เบา <laughs> บวกแล้วนะ เอาไปไงต่อนะครับจริงๆจะมาเล่นทีละพันนี่แหละนะครับแต่ว่าแม่งโอ้โหดอกนี้คือแบบมันต้องอย่างนี้ไปท่านผู้ชม มันต้องอย่างนี้จริงนะมาไปมันหนึ่ง ได้อยู่ 2,000 ไป ผมว่านะครับน้ำเงิน นะมันตัดแดงแล้วก็ขึ้นน้ำเงินอีก2จุดแล้วก็เป็นโอ้โหมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ก็เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่ายังเชื่อว่าจะเป็นอยู่นะครับ เปิดหน้า9ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ ทำไมไม่หมื่นไปเลยวะ ไอ้เหี้ยถูกทุกเปิดนะครับแหมมันนี่ ไปอีก 2,000 นะน้ำเงินละ เอ้ยไอ้เหี้ยพวกแดงผิด จริงๆต้องน้ำเงินอีกจุดหนึ่งนะครับค่อยเปลี่ยนเป็นแดงเห็นไหมข้างล่าง คิดว่าอย่างนั้นนะครับเอาแทงผิดไปแล้วก็ขอให้ตัวเองคิดผิดแล้วกัน แทงแดงเฉยเลยวะ อ้าว ชนะเฉย <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาว่ะ มากับดวงแล้ววะ อุ้ย 40,000 เลิกนะเนี่ยท่านผู้ชม 40,000 เลิกนะ แป๊บเดียวเลยนะเนี่ยแม่งเด็ดขาดเหลือเกินว่ะเซียนหยอง 3,000 ใช่ไหม player 3,000 ไปเลิกแล้ว นะครับ ทุน 23,000 นะครับ บวกแล้วเนี่ย 11,000 ไป 3,000 เลิกครับ player 100% โอ้ งามไส้ โอ้โห เปิดได้4เปิดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อย บ้านใหม่ น้ำเงินแล้วกัน 2,000 ขึ้นเป็น 6,000 ปุ๊บ แทงไป 4,000 จบ ไอ้เหี้ยหน้าปิดผิด ปิดตรงนี้ดิ ตรงนั้น อ้าว 10 3 แต้ม โอ้ ไม่ขึ้นเลยนะผู้ชมนะถ้าแบบนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เปิดอีก อ่ะ 2,000 สุดท้าย เราจะไหลแดงหรือว่าจะเชื่อน้ำเงินวะ น้ำเงิน พอ หรือจะไปต่อ มันต้องมีสักตาที่เป็นน้ำเงินนะ เอาจริงท่านผู้ชม มันจะแดงยาวก็ไม่ได้ ตานี้แหละ อ้าวว่ะ กูแต้มสูงเว้ย ป๊อก8อ้าว มากลับมาก่อน สู่เส้นทางที่เราควรเดิน 4,000 all in ไป น้ำเงินแล้วกัน 4,000 เลย เอา ชนะเฉย เอาอะ มาละ 38 ขาด2ท่านผู้ชม ฟรีเกมหน่อย นะครับ ผมว่าน้ำเงินอ่ะ แต่ว่าผมขอ มันชนว่ะ 2,000 แล้วกันเอา มันชนกัน ผมว่ามันชนกันว่ะ เห็นไหม เห็นข้างล่างไหม แดง3 น้ำเงินควร3นะ มา อ้าว อ้าว สวยเลย น้ำเงินฟรีเกม ถ้าน้ำเงินนี่เจ็บใจมากนะ เหี้ยเปิดมา6แพ้7ดีแล้วไม่ลงเนี่ย <laughs> ดวงยังดีอยู่นะครับ เอาละทีนี้ ผมจะปิดเกมละทุกคน ชัวร์พันเปอร์ ปิดเกมแล้วทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในช่องโคตรหยองตัวจริงนี่เป็นไง มั่นใจเหลือเกิน มั่นใจสุดๆ อ้าว ไม่ให้ปิด นี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วกู <laughs> เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะครับ เอายังไงดีนะท่านผู้ชม ถ้าเราได้ 4,000 นี่คือเรา 40,000 เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ผมก็จะเลิกเลยนะครับ ก็ บวกเยอะอยู่นะ 23,000 ขึ้นมา 40,000 นะครับผม ก็เกือบ 20,000 นะฮะ ได้ 17,000 อะ ใจร้ายใจดำ เฮียเปิดมาโคตร อย่างดีที่มันเปิด2แล้วก็โอ้ย เต็ม หน้าเลยนะผู้ชม ไม่ได้หยุดวะหรือว่าจะเลิกวะ โอ้โหไม่น่าเลยนะผู้ชมนะครับผม ปิดเกม กลับมาที่เดิมเลยทีนี้เอาทั้ง ได้ไม่รู้จะพออีกแล้วกู เฮ้ยอย่ามัวแต่ยิ้มเปิดไพ่ ป๊าด โอ้โห โอ้ยกินไม่ลงนะครับน้ำตาจะไหล ผมย้ำ มาเลยมาเลยนี่ เอาใหม่ 5,000 พอ ไป เริ่มไม่มั่นใจก็ต้องถอยก่อนท่านผู้ชมนะครับ อย่าเกาอย่าเกา คันเก็บไว้ก่อนเปิดไพ่ ท่านผู้ชมไม่เห็นกับผมหรอกผมปิดไว้ โดนแดก30,000ก็จะเป็น จะเป็น 37,000 อ่ะ บวกไปอีก2มันแม็กซ์สุดที่ 10,000 นะฮะท่านผู้ชม โอ้ย แม็กซ์สุดที่ 10,000 นะครับ ซวยหมาละ ขาลงหรือเปล่า แต้มชนเสมอเอามันไม่เอา ชิปหายแล้ว ย้ำแม่งลงไป ยังไงน้ำเงินก็ต้องมาสักวันครับ 10,000เนาะ ย้ำไปให้มันโอ้โหเหี้ย ถ้าผมเสียนี่ผมเลิกกันเลยไปเล่นสล็อตกัน700 7,000เนี่ยท่านผู้ชม อ้าว อ้าว มึงโดนกู8เหรอโดนเดโดนเด ย้ำไปเดี๋ยวไปกลัวไปไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมมาเส้นนี้แล้ว จบเกม เลิกพอแล้วเมื่อกี้บทเรียนเลยนะ ได้แล้วถอยห่างลงไปเรื่อยๆโอ้โหเกือบซวยนะครับเอาแค่นี้แหละนะท่านผู้ชมนะครับ2 3 2 3ขึ้นมา3 7มันก็บวกอะอย่างน้อยมันก็บวกอยู่นะครับตานี้น้ำเงินดูดิ ไม่เชื่อดูดู ดู ดูดู ไม่เอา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  ไม่ทันว่ะเฮ้ยกดไม่ทันแต่ว่าจะลงน้ำเงินเมื่อกี้ ป๊าด บอกแล้วเซียนมา กูว่ากูได้เล่นอีกแน่เลยวะ อ่ะสุดท้ายแล้ว เลิก จริงๆเลิกจริงๆสุดท้ายแล้วจริงๆ จ๊ะเอ๋ 40,000ได้ว่ะเอานะครับมีบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้ได้เห็นนะครับผมได้ให้รู้จักพอท่านผู้ชมเมื่อกี้เกือบซวยพุ่งลงไปยังแบบโอ้โหเกือบเหลือ 7,000 อ่ะแต่กลับขึ้นมาได้เฉยเลยนะท่านผู้ชมอาตานี้น้ำเงินไหลยาวไป ไม่ต้องเชื่อผมมากหรอกผมก็เดาไปงั้นแหละท่านผู้ชม นะครับผมแต่ตานี้ผมเลิกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในคลิป ต่อไปในช่องโคตรหยองนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ กดไปงั้นแหละไม่ลงหรอกน้ำเงินครับพันเปอร์ เฮีย เหลือเชื่อเลยว่ะแม่งเต็ม10ป๊าด เอานี่เป็นไงอ่ะ เกือบตามไปสวยเลยนะมัน พอละท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้เราเจอกันใน สล็อต ในช่องโคตรหยองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันนะอย่าไปเล่นตามทำตามนะครับเห็นมีจังหวะที่ผมลงเหมือนกันนะเกือบซวยนะท่านผู้ชมนะดีนะมันขึ้นมาได้แล้วบวกโอ้ เกือบ 20,000 นะครับ 18,000 17,000 ใช่ไหม 17,000 หรือ 18,000 17,000 นะครับผมประมาณนี้ได้อยู่นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเขาไพ่ชนที่หัวพอดีก็เลิกนะครับผมแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับอย่าไปเล่นตามตามครับเจอกันครับ